หาของน้องฟ้าคือเรื่องอะไรนะจ๊ะ
ปากไม่เป็นทรงค่ะ
แล้วพอปากมันไม่เป็นทรงแล้วมันมีปัญหายังไงครับกับชีวิตหนู
ดูแบบหน้าเวียงเวียงดุดุอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอันนี้คือทักหรือว่าเรารู้สึกเอง
มีคนทักค่ะ
แล้วหนูว่าจริงๆเกิดจากอะไรจากปากหรือจากอะไร
มีทั้งปากด้วยแล้วก็ตาด้วย
อ่าใช่ใช่จริงๆตาก็มีความดุระดับหนึ่งเนาะทำงานเกี่ยวกับอะไรครับต้องเจอคนเยอะไหมอ๋อ
เป็นแพทย์ทางเลือกค่ะ
อ๋อเป็นแพทย์ทางเลือกอ่าแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะเกี่ยวกับงานมันมีผลกระทบไหม
จะมีทำไมดุทำไมเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่แบบก็ไม่ได้เหวี่ยงอะไรนะ
หรอหรอหรอ โอเคได้ก็เดี๋ยวปรับทรงปากให้เนาะน่าจะได้ดูหวานละมุนขึ้นสีดำๆคือนั้นที่หมอตัดออกให้เนาะเส้นแกนปากสังเกตดีๆมันจะไม่ได้ลงมาตรงกลางเป๊ะๆความเฉหน่อยไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นจากโครงสร้างของปากเราเองเนาะของจริงเนี่ยปากจะไม่ได้บางเท่ารูปที่หมอวาดแล้วก็กระจับก็จะเป็นกระจับแบบเบาๆตะมูตะมีเล็กๆถ้าในอนาคตสมมุติว่ามันยังทัดไม่ถูกใจอยากจะชัดกว่านี้เนี่ยผมคิดว่าฟิลเลอร์น่าจะมีประโยชน์กับหนูมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าผ่านสามเดือนแล้วเราชอบเรา happy ก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันโอเคนะคะ
ค่ะ
พร้อมไม่พร้อมคนสวย
พร้อมค่ะ
พร้อมนะไปลุยค่ะไป